คือไอ้เรื่องการเจริญเติบโตทางเศรษฐกิจเราพูดกันเยอะแล้วเนาะว่ามันก็โตช้ากว่าชาวบ้าน แล้วก็ ไม่สามารถเดินได้ทันชาวบ้านนะครับแต่ตัวเลขที่สำคัญที่จะบ่งชี้
ครับ
ทิศทางของเศรษฐกิจในอนาคตเนี่ยผมว่าสำคัญเนี่ยตัวเลขที่ผมได้ยกขึ้นไป คือตัวเลขของ อุตสาหกรรมหรือ mpi
อืม
ตัวเลขเนี้ยมันเป็นตัวเลขที่สำคัญและเป็น indicator ที่ บ่งบอกถึงภาคการผลิตของประเทศ
ครับ
ซึ่งมันติดลบ 14 เดือนติดนะครับ แล้วก็จะกลายเป็น 15 เดือนติดในไม่ช้านะครับ
อืม
ซึ่งตัวเลขเนี่ยบ่งบอกอะไร บ่งบอกว่าภาคการผลิตของประเทศ
อืม
ซึ่งมีสัดส่วน 20 กว่าเปอร์เซ็นต์ของตัวรายได้ของประเทศเนี่ย
ครับ
หักหัวลงไป 14 เดือนติด ซึ่งแทบจะไม่เกิดขึ้นมาก่อน
อ่า
นะครับใน
ดัชนีผลผลิตอุตสาหกรรมหักหัวลงติดลบ14เดือนติด
ใช่ตัวเลขเนี่ยบ่งบอกถึงว่าภาคการผลิตของประเทศมีปัญหาละภาคการผลิตของประเทศเนี่ยเวลาเขามองถึง
อืม
ภาพในข้างหน้าว่าการลงทุนการอะไรในประเทศหรืออนาคตเศรษฐกิจของประเทศเป็นอย่างไร ถ้ามันดีเขาจะลงทุนเสร็จนั่นหมายถึงว่าตัว
อืม อืม
MPI ก็จะหัก จะมีการหักหัวขึ้นนะครับ
ครับ
แต่อันนี้ถ้ามุดมันหักหัวลง 14 เดือนติดเนี่ยความหมายของมันคือทั้งในวันนี้มีปัญหาและในอนาคตเขามองไม่เห็นว่าเขาจะขายของได้นะครับ
อืม
เพราะฉะนั้นเรื่องของการผลิตของประเทศเนี่ยก็ สะท้อน เป็น indicator ที่ดีสำหรับที่จะสะท้อนภาวะเศรษฐกิจในอนาคตครับ